สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมครับช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับพา FC มาชมรถบดป๋าเหลาครับนี่ แม่ง ผมนึกว่าแต่ป๋าเหลาเอารถไปทำที่ไหนครับนะครับที่ไหนได้ก็มาลงที่อู่นี้ครับนี่มาเช็คระบบไฮดรอลิกใหม่นะครับที่ ร้านช่างช้างไฮดรอลิกนะครับนี่รับเช็คปั๊ม มอเตอร์รถเกี่ยวทุกชนิดนี่เบอร์โทรติดต่อได้เลยครับ เบอร์นี้ครับ รับสายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนี่ ก็ เสร็จแล้วนะครับ มาเช็คเสร็จแล้ว เอ่อเปลี่ยนสายไฮดรอลิกใหม่เปลี่ยนของเหลวปั๊ม ปั๊มพวงมาลงพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับนะก็ เอ่อก็คือง่ายคันนี้ระบบไฮดรอลิก ชุดท่อนหลังนี่ใหม่ทั้งคันเลยนะครับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ พวกสายเนี่ยสายไฮดรอลิกนี่เปลี่ยนใหม่ตัวไหนที่ไม่ดีนะครับซีลกระบอกก็เปลี่ยนนะครับก็ ถือว่าจบเลยนะครับยางใหม่สองเส้นครับ ยางปียี่สิบสี่นะครับ ดอกหนาๆครับพี่น้องดู ใช้ลืมครับเอาไปก็ใช้ลืมเลยอ่ะ น่าจะลืมผมเลยแหละ
ทีนี้เวลาวิ่งแมคโครวิ่งอะไรอ่ะ แต่ผมจะรัดตึงเป๊ะตลอด
ประมาณนี้ครับเช็คให้แห้งๆเลยครับทุกคน เนี่ยสวยนะครับคันนี้สีเดิมเลยนะพี่เนาะนี่ นะครับก็ มี FC ครับมาขอซื้อนะครับขอซื้อกลางร้านเลยนะครับก็ ไม่รู้จะว่าไงเนาะป๋าก็แบ่งให้ไปใช้ครับนะครับนี่ นะครับคันนี้ของแท้ครับแกมาถึงถึงปุ๊บแกถูกใจแกก็เอาเลยครับนี่พี่คนนี้ครับซื้อไปเอาไปลงที่ไหนพี่
เอาสไลด์พร้อมเลย ธนาคาร
จันทคามอ๋อปาจีนนะถูกใจไหม ถูกใจไหม ไปดูมากี่คันแล้ว สองคันเป็นไงสภาพ โอ้โหไม่ได้ไหมอันนี้มันมันถือว่าโอเคอยู่เนาะ มันยังยังสดอยู่อ่าพร้อมใช้ถ้าเราไปใช้มีอะไรมันเสียอะไรก็เราก็ซ่อมเอาใช่ไหมถ้ามันรถเก่านะพี่เนาะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือมันใช้งานได้อะเราเช็คใหม่อะใช่ไหม เช็คใหม่ไม่ใหม่ก็ดูออกจากร้านเนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยพี่น้องเลย ไม่รู้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันจะหมดเท่าไหร่นี่ ก็ขาดทุนไม่ว่าครับแต่เสียหน้าไม่ได้ครับผมครับ จัดใหม่ไปเลยนะครับ ยางก็จัดให้ FC ใหม่ไปสองเส้นนะครับก็ พวกเอ่อนี่สายสายพวกนี้ก็ใหม่นะครับ ปลุกพวงมาลัยปั๊มพวงมาลัยเช็คใหม่แต่ว่าตัวปั่นท้ายนี่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เลยครับไม่ได้เช็คเพราะว่ามันเป็นเสื้อเอ่อมีเนียมมันเช็คยากครับก็เลยซื้อใหม่ใส่เลยนะครับ หมื่นสองครับปั๊มครับแพงครับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือ FC ถูกใจครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงใช่ไหม มาถึงคุยกันยี่สิบนาทีจบตกลงอัดสายไฮดรอลิกขึ้นรถเลย ผมอุตส่าห์รีบมาเนี่ยโอ้แต่ว่ารอยห้อยเขาร่องเงินบ่นี่
แม่น
โอ้นี่นั่นรอยเขาลองอยู่พี่นี่
ลองตอนไปขับรถมาเขาโยก
เขาลองอยู่ อ๋อ โอ้นี่แกบดอูแกหมดเลยเนี่ยโอ้ดีเนาะ
อ่า
ลองสบายใช้ลืม ได้ยางใหม่ไปอีกสองเส้นเนาะ ดีกว่าเราไปซื้อยางเก่าๆก็โอ้ไม่ไหวครับ ไอ้ยางนี่ที่ผมตัดสินใจซื้อของใหม่ก็คือผมซื้อยางมือสองมาแล้วครับคันก่อนนะครับแล้วทีนี้ มาใส่มันใส่ไม่ได้ครับทุกคนมันใส่ยากเพราะว่า มันเราไม่มีเครื่องรีดเนาะทีนี้มันขอบมันแตกหมดเลยครับก็เลยรอบนี้เรามีประสบการณ์แล้วเนาะใช่ไหมพี่ จัดของใหม่ไปเลยครับพี่น้องนะครับจะได้ใช้ลืมเลย เราใช้ก็สบายใจเราขายไปคนซื้อก็สบายใจครับเพราะว่าเราเช็คใหม่นะครับ แต่แต่ถ้าเราแบบทำแบบ พอใช้อย่างนี้เวลาเราไปทำงานจริงมันก็
สไลด์ยืนยัน
เออ
ส่งให้ทุกคันไม่เคยมีปัญหาเลย รถสไลด์รับประกันให้
<laughs> ของแท้เนาะดวนดวนจี
แท้ของแท้
เออเอาเบอร์เบอร์เบอร์คนขับไว้ เอาเบอร์คนขับไว้นะเอาเบอร์แกไว้เลยครับนั่นแหละ พี่เอาเบอร์แกไว้พี่ก็ยิงเข้าเลย นี่ส่งด่วนครับประจันตคามนะครับก็ เอฟ ซี ติดต่อ มาเมื่อวาน ตอนประมาณ สองสาม ทุ่มครับบอกว่าวันนี้ตอนเช้าจะมาดูครับก็มาถึง มาถึงประมาณ สิบโมงนะทุกคนนะมาถึง สิบโมงรถยังรถยังไม่เสร็จเลยนะครับ รถก็เหลืออัดสายไฮดรอลิกนั่นแหละแต่ว่า แกก็บอกว่าแกถูกใจสภาพแกเอาเอาเลยก็ ดีใจครับที่ เอฟ ซี ถูกใจเนาะนี่ พวกนี้ผมก็เปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดเลยนะครับข้างในนี่หรือเช็คหมดเลยเนาะถ้าถ้าใครได้ดูคลิปก็จะรู้ว่าเราเช็คอะไรไปบ้างนะครับคันนี้แต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่า งานผมเยอะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูเท่าไหร่นะครับรถสิบลงสิบล้ออยู่ที่บ้านก็ยังมีเหลือนะครับสองสามคันนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับผมนะย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับนี่ นะครับก็โทรมาปรึกษาได้รับปรึกษาทุกปัญหานะครับยกเว้นเรื่องผัวนะครับผมนะครับนะนี่ ว้า ป๋าเราไม่อยู่นะทุกคนนะผมแอบขายเลยนะครับ ป๋าเราบอกว่าไม่ไม่มีใครกล้ามาซื้อรถเรารถแกหรอกนะครับเพราะว่าแกชอบรถเก่านะครับแกบอกว่าไม่มีใครกล้าซื้อผมแอบขายเลยทุกคน นะครับนี่ เอฟ ซี มาขอซื้อให้กำไร หมื่นสองหมื่นผมก็เอาแล้วครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเยอะแบ่งๆกันไปใช้ครับถ้ารู้จักผมแล้วจะรักผมเองทุกคนถ้ารู้จักผมแล้วจะรักผมเองนะครับนะ นะครับอะไรแบ่งได้ผมแบ่งให้ครับแบ่งปันกันไปเนาะสำหรับวัยรุ่นรถเก่านะครับวัยรุ่นรถเก่าเนาะทุกคนเนาะนี่ แกก็รอเลยครับ คุยกันเสร็จเนาะก็ไปจ่ายตังค์ที่อู่ผมนะครับ แล้วก็ มาขึ้นรถนะครับเอากลับวันนี้เลย
ไม่งั้นก็
นี่คนจริงครับไม่ต้องคุยเยอะ
มีเจ้า
แต่ว่า ก็มี FC โทรมาติดต่อ สี่ห้า คนนะนะครับ ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยที่ผมบอกแกว่ารถมันยังไม่เรียบร้อยเนาะบอกผมแจ้งไปว่า รถเสร็จแล้วผมจะโทรบอกนะครับเนาะรถเสร็จแล้วผมจะโทรบอกแต่ทีนี้มันไม่ได้โทรบอกแล้วทางนี้เขา ผมบอกไปว่ารถยังไม่เสร็จแต่เขาก็ยืนยันจะมาดูเนาะจะมาดูสภาพผมก็ให้มาพอให้มาแล้วเขาก็เอาเลยครับก็ต้องกราบขออภัย FC ที่ติดต่อมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับสำหรับผมคือจบง่ายขายง่ายจ่ายจริงนะครับนี่ของแท้ครับจบสดนะครับไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้นะไม่ได้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้กู้ธกสนะครับคันนี้ ลูกค้าบอกว่าเอาไปทำงานชลประทานครับก็จัดไปครับ ป๋าเหลาเตรียมตัวหาคันใหม่ได้เลยนะครับใครที่ เป็น FC ป๋าเหลาก็จะรู้ว่าแกเป็นคนสไตล์ไหนเนาะแกชอบเอ่อรถเก่าๆเดิมบางอะไรอย่างงี้นะครับ อ่าแต่ว่ารถแกนี่คือ ที่เลือกมาก็ไม่ยังไม่มีผิดหวังสักคันนะทุกคนนะยังสภาพเต็มร้อยอยู่นะครับนี่อย่างคันนี้พวกเอวพวกเอวสลักคออะไรก็แน่นทุกอย่างนะครับนี่ นี่ครับก็อย่างว่าแหละครับ
เขารัด รัดแปดพันอ่ะ
รถเก่าเอ้า
อย่างนั้นคือไม่อยู่
นับเลยเก้าพัน ตามเอาเงินตา เงินไปเติมน้ำมันเออ
ตาจะไม่เอาหรอก
เออของแท้ของแท้
ของแท้
ของแท้เออ โอเควะ รถไม่ต้องไปส่งเราไปบ้านเขาเด้อ
นี่
ได้เบอร์ยังได้เบอร์ยัง
ได้
เออได้เบอร์แล้วโทรติดต่อลงลงลงคืนนี้เลย
เล่าแล้วว่า เดี๋ยวเอาจอดไปให้เลยซึ่งสไลด์พร้อม
เออ บอเราเสียวอีกจะลอยผมอย่าอย่ามาแย่งซีนดิล่ะ โอ้แต่ว่าติดงานนี่ไปเองเนี่ยมันเนี่ย เออจะไปเรียนบ้านเล่านะ ของแท้ครับนี่ไปไปตีมันสิคำเออ ได้เบอร์กันแล้วโทรติดต่อเด้อ
ถ้า เดี๋ยว
รับในเด้อโทรศัพท์นะ
ถึงยังไงเดี๋ยวผมไม่โทรติดต่อถ้าผมไม่ถึงแถวกบินแล้ว ก็คือก็รับโทรศัพท์ผมด้วยนะเพราะว่าผมต้องการลงคืนนี้นะ เพราะว่าผมมีงานจะไปอุดรอยู่
โอ้ยานมารับโทรศัพท์ครับพี่น้อง
โอเคครับครับครับ
เอา ไป ไม่แต่แกโทรโทรหลายๆครั้งนะถ้าแกไม่รับแกคนแก่แกชอบเปิดกระจกขับรถนะ
ผมเป็นคนโทร
เออ
แกโทรตามพวกผมนะ
แต่แกไม่ค่อยโทรตามหรอกถึงใกล้ๆถึงเลยแกจะโทรจานนี้นะแกแกวิ่งประจำ ของแกครับ
คนรถไปโทรตามเจ้าของ
เออ ไปครับนี่เรียบร้อยครับผม
โอ้ดูเขา
ดู
โอ้
ดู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 ไปครับดูไป เก่าแต่เก่าครับพี่น้อง เอาพี่เชื่อไหมผมให้ไปเอาสิบล้ออยู่กรุงเทพเนาะ พอได้รถขึ้นเสร็จปุ๊บล็อกโซ่อย่างนี้แหละแล้วผมมาจอดกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะโทรถามตาถึงไหนแล้วนี่ตาล่วงหน้ามาสี่สิบโลปุ๊บผมก็เหยียบตามเหยียบไปเหยียบมามาทันกันอยู่บ้านน่ะเอาคิดดูอ่ะ โอ้แกขับรถยังไงวะยอมเลยน่ะ ไปส่งรถแถวกาญบุรีแถวอะไรก็ให้แกไปน่ะบางทีให้แกไปเก็บเงินปลายทางด้วยนะเก็บเงินให้ผมด้วยโอ้สุดยอดครับพี่น้องนี่ เจอ FC ครับของจริงครับนี่แกจบสดให้วันนี้เลยขอบคุณมากๆครับผมเออขอบคุณครับโอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ